เด้กองข้าว <laughs> มาเจาะเบิ่งนอนก็บ่หลับเบิดคืน เป็นห่วงกองข้าวเนาะ คันเพิ่นอยู่ทางพี้หากะ ทางนั้นก็นาผู้ใหญ่บ้านแหละ หากเขาก็ย้านเนาะ กราบสบายดีพี่ๆ ทุกคนเนาะ และทั้งพ่อแม่ป้าลุงทุกๆ คนอยู่ฝั่งไทย ฝั่งลาว และต่างประเทศเนาะ ภายในและต่างประเทศ ยินดีต้อนรับสู่บ้านสองแม่ลูกบ้านนาคือเก่าเด้อ พบกับน้องปลื้มคือเก่า เช่นเก่าเช่นเคย อยู่ไฮ่อยู่นาตามเคยเนาะพี่น้องเนาะทุกคน เอา มานาเนาะ มื้อนี้ตอนบ่าย 2 แล้วเนาะ แล้วเวียกอยู่บ้านก็ได้ออกมานา มาเบิ่งอันนะ กองข้าว เฮาสิเอาผ้ายางเนาะ มาปกกองข้าว เพราะว่าครึ้มฝน เบิ่งแหน่ทุกคน มืดมาแหละ ทรัพยากรอากาศเพิ่นบอกว่าวันจันทร์เนาะ ฝนสิมีฝน ก็ย้านฝนตกเนาะ เพราะว่ามื้อนี้ก็ครึ้มแล้ว ก็พากันออกมา ถือส้มออกมากินพร้อม บ่แม่นส้มหยังใด ส้มหมากสีดา หมากฝรั่งเนาะ แม่เพชรเราอยากกินส้ม ไปตำแจ่วโปกๆ นี่เด้ อุ้ย หากว่าอยากงามปานใดเนาะ เฮาก็สิมาลอกเอา เพราะว่าเพิ่นก็กินได้เด้อ ขายผ้าตัง ผ้ายางอะเนาะ ไปซื้อมื้อเช้านี่ สบายดีแม่เพชร
สบายดี
ไป ไปปกไว้ อากาศครึ้มแฮงทุกคน กองข้าวคาดว่ามื้ออื่นเนาะ สิได้ปั่น สิมาปั่นข้าวมื้ออื่น น้องปลื้มก็ถ่ายคลิปก็ทยอยลงนำหลังเนาะทุกคน มื้อน่ะ แต่ละมื้อน่ะมันเพลียเนาะ ร่างกายเพลียก็เลยบ่ได้เข้าไปต่อใส่การคลิปของน้องปลื้มก็ได้ ก็ขออนุญาตเอาลงช้าแหน่เด้อ ก็เบิ่งนำกัน มาแม่สิแบกกันนะคะ นะ โอ้ ทางนั้นเพิ่นขนข้าวอยู่เนาะ ครึ้มแล้วบ่อยากเห็นปานใด ข้าวเพิ่นก็อยากล้มแล้วนะนี่ ก่อยแล้วได้ โอ้ย ระวัง ระวัง แฮงเป่งเปะปังปะ เบิ่งแหน่ตอเฟืองค่ะ หลังจากที่ว่าเฮาฮุบข้าวแล้วเนาะทุกคน บ่อยากให้พี่สมบูรณ์ว่า โอ้ย ตอเฟืองก็จนเพียงแอวว่ะ <laughs> เก็บไปนำเด้ มีได้ตัวหล่น <laughs> หลายเติบอยู่ได้หล่นนี่ก็ได้หม้อหนึ่งผู้ใด เด้กองข้าว <laughs> มาเจาะเบิ่งนอนก็บ่หลับเบิดคืน
ถ้าน้องมันจะว่าอ่อนใช่ไหม
อัน เป็นห่วงกองข้าวเนาะ คนเพิ่นอยู่ทางพี่หักกะทางนั้นก็นาผู้ใหญ่บ้านหั้นแหละ หักเขาก็ย้านเนาะ ย้านกลางคืนเขาเจ้ามา อันย่างกายไปถิ่มกอกยงกอกยาใส่ บ่แฮง แล้วก็ดีใจอยู่ปลอดภัย เหลืออีกคืนเดียวสุดท้าย ก็มาลุ้นนำกันเนาะ ครึ้มคักขนาดเลย ทางนั้นก็เริ่มขนข้าวสิไปปั่นแล้ว
ฮ่ามันก็สิ
เอาปกก่อนบัดนี้ น้องปลื้มก็ยังบ่ทันได้เมือโรงเรียนเนาะ
ออกก่อนเนาะ
แม่น
เต็กตำหลัง
เฮ้อ แมสเฮาปะอยู่พี้ ทางนั้นเพิ่นก็แล้วเบิดแล้วเนาะพี่น้อง ใกล้แล้วใกล้สิแล้วแล้ว อดเอาอีกอาทิตย์หนึ่ง
ไอ้ซะ
ฮะ
ผมไม่ได้ไปนี่คน
รถผู้อื่นบ่
มันบอกมันค่าหรือวะ
คือสิแม่นก็ยังใครมื้อเช้าปั่นของเราก่อน
ปั่นของไผ
อ้าวของเราก็เป็นกองบักใหญ่หนึ่ง
แม่ได้ปั่นของเรา
ซื้อผ้ายางมาเนาะพี่น้อง4 เมตรบ่ 100,000ก็เกือบ200 บาทเนาะ ซื้อผ้ายางมาใหม่มาทุกคน <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเราจับผู้เดียวบ่
เอาก็
เขาบอกว่า4 เมตรราคาอยู่100,000 กีบเนาะ 100,000 กีบ โอ้กว้างเติบ
ต้องเกิดแล้วล่ะ ที่หา ไม่เอา มาสั่งขาย อะไรที่นาดีค่ะ
เอาจับทางนี้ก็ได้เลย จะมาจับทางนี้ก็ได้ พกยัน <laughs> อย่างเลย วะผ่านอยู่นี่ทางยาว
เจ้าบ่เคยอยู่นะ
ก็ไม่คาน นี่ ทางยาว นี่เอาส่วนนี้ไป ทางกว้างนี่ทางจับ แม่นบ่ แม่นลี นี่ <laughs> สุดวะสุดอยู่วะ โอเค ทางนั้นบ่สุด โอ้ <laughs> มัดทางนี้ไว้ก่อนแหละ
มาดไว้จะจังสุด
แม่นมัดไว้จะเอาขึ้นกลับมาคืน
ใช้ด้วยยานาง
พญานางอีผง มัดติดเออเจ็บ จะถึงดึงได้ มัดใส่ผ้าแยงเลยบ่ เอาเครือยานางสิได้มามัด
มัดเจ้าเธอกับผ้าแยงเด้
โอเค
ห้อยใส่หูมัน
สุดบ่ทางหน้าทางนี้บ่สุด
ดูยับยับมาอีกในจังหน่อย
ทางนี้บ่สุดนะ
ฮะ
ทางนี้บ่สุด
บ่สุดพุทธเอาขึ้นอีก ให้มันขึ้นอีก
ฮะ
ให้มันยับขึ้นอีกจังหน่อย
เพราะว่าทางนี้เป็นปากเลยอยู่
มันไหลลงเลย
มาทางนี้นะบ่หุ้มอ่ะ ทางนั้นมันเป็นยังไงมันไหล คือพะแยงไปหมดเลย
มันจอมมันอยู่บ่ถึงเนาะ
เห็นเหินพ่อผายาง
แค่นะ
เห็นไหม ผายางบ่พ่อเห็นพ่อผายาง พาไปเลย บ๊ายบาย ซื้อใหม่เนาะ คน เพราะว่ามันบ่หุม สบายมือ โอ้ <laughs> เดี๋ยว ເພິ່ນບໍ່ພໍຜ້າຢາງເນາະ ກະເອົາອອກໃໝ່ ຝົນເພິ່ນຂຶ້ນຈອມໃໝ່ ຜ້າຢາງຈັ່ງຜຸ ຊັ້ນກະຊິເປືອງຜ້າ ຜ້າຜຸຝົນຕົກຖືກໃສ່ກະປຽກ.
เอาดึงแล้วไหม ดึงลงไป ดึงลงไป ຊິໄດ້ຫຼືບໍ່?
ຫຸ້ມບໍ່? ຍວດຕົວນີ້ເດ້.
ຫຸ້ມຕົວນີ້.
ນີ້ ຍວດຕົວນີ້ຂຶ້ນ.
ຫຸ້ມໄດ້.
ຮະ?
ຫຸ້ມ.
ບໍ່ຫຸ້ມ.
ເຮົາເອົາປົກມາກິນນີ້ນະ.
ບໍ່ແລ້ວ ມາຄືນທາງນະ. ເອົາຂຶ້ນນີ້ນະ ເອົາຂຶ້ນນີ້. ເອົາ ຂ້ອຍເມື່ອຍ <laughs> ຫາຍໃຈຢູ່ບໍ່? ເອົາເລີຍ. ແລ້ວເຮືອລົງເຂົ້າ. ໄດ້ອັນ
ຄືຜາດຳມາເລີຍ. ໂອ້ ຮະ ເມື່ອຍ. ເລີຍ ມາເລີຍ ຈຶ່ງມາຕິດກັບຜາດຳເອົາ.
ກ່ອນ ໃຈເຢັນໆ.
ແລ້ວບໍ່?
ເປັນໄລ?
ໝູນມາໜຶ່ງຄັນ.
ນີ້ ນີ້ ນວດຕົວນີ້ນີ້.
ຮະ? ມັດໄວ້ກ່ອນນີ້ ມັນຊິມັດຕິດກັບຜາແຍງ.
ມັດຈະທາງນັ້ນແຫຼະ ມາເອົາທາງນີ້ຂຶ້ນ.
ມັນຍໍກັນຂຶ້ນ.
ໂອ້ຍ ເມື່ອຍ ເມື່ອຍ.
ເມື່ອຍກໍນັ່ງ ດຽວຈັດການເອງ.
ເຊີນແລ້ວ ອັນໄປຮຸບວານນີ້ ຄືອັນເປັນລົມ.
ບໍ່ແຮງແລ້ວບໍ່?
ອັນນີ້ເຫຼືອເລັກນ້ອຍ ອັນນີ້ພະເຂົ້າໄປມັນກໍປຽກໂລດນະ ທີ່ມັນຕົກໄປ.
โอ้ย ผ่านเลยเนาะ
บ่ได้ไว้ปีหน้าเลย ยามหนาวเลยจะเข้า
แกเสือออกเด็กมันบ่พอ
เด้ไปกิน
เบิ่งเอาสิมัดเอาใหม่บ่มัดอันนี้บ่เข่ง เบิ่ง
เข่งอะไร
บ่แม่น อยู่ลุ่มพุ่นน่ะ ออกโลด
เจ้าใส่ตัวนี้
โอ้ย หนังพอขึ้นไป
เห็นไหม
มานี่ค่ะ เผ็ดหมดแรงบ่
เบิดแรง บ่ไหว
ตัวนี้น่ะ
เออ
เฮ้ย มันจับสัตว์อะไร
เดี๋ยวนี้จักไปยังเมื่อยไวๆ นะ ว่าบจักไปยังเครื่องใน
ร่างกายบ่สมบูรณ์ แล้วนี่บ่มีเสื้อบ่นะ เดี๋ยวมันขาด
เกี่ยวหูมันน่ะเด้ นี่เด้ นี่ตัวมันยาว เกี่ยวหูมันหลายหอบ สอดไปสอดมาจังมัด
สิต่อบุญวาสนา หาชาตินี้ที่เฮาสร้างก่อ
มันก็คนเขานึกแต่ว่านี่ก็ยัง
โอ้ย
ไปเขา
เจ้าปฏิบัติซ่า ซ่า
โอ้ย บ่ไหว
ย่านได้ไปเขาฟรีอะไรอยู่
บ่ไหวแล้วก็บ่เฮ็ด
มันแล้วก็เอาไม้เต็งอีก มันจึงบ่ดึง
จักฝนตกหรือบ่แล้วธรรมดา
ก็เผื่อไว้เนาะ เฮ้ย เฮาบ่มีเสื้อยาว ขาดซะบ่ แรงมาปฏิขาดซะ
อันนี้เต็งอีกนะ โอ้
เอามันคือ เอาตัวนี้ก็ได้
แยงขาดได้
บ่ โอ้ซื่อ
หน้าก็ซื้อตัวอีกแผ่นหนึ่งสองแผ่นมันใส่ได้ ขาดดิ สอดอีกบาทหนึ่ง
แต่เราเป้งไว้มันก็อยู่ดอกแต่ว่าอันนี้ลมมันคือเอาไม้มาเป้งไว้สองเทื่อนะ
ยันเสื้อขาด อืม อืม
แจ้งมันกว่า มือเดียวหนึ่ง ขอร้อง ผู้ขาขอห้องก่อน
ธรรมชาติเห็นหยังก็บ่ได้ อยู่ดอก
ทางนั้นเด้เนาะวันนี้ <laughs> จะว่าเงิง
ไปมัดทางนั้นอีก มันสิบ่พอคือ เด้เขื่อน อืม
จ้ะ
แน่ เอาชนหนึ่งชอบ โอ้
เราจะมาแป้งไปแป้งข้างนั่นก่อน
หา
จะจึงมาเพราะว่าย่ามัน มากลัว ไปมัดข้างนั่นอีกแล้วจึงโง่มา
หาหยัง
ฮะ
มันจะหาหยัง
เอาเอ้ย
ที่ได้
นี่นี่นี่มาเอาอันนี้นี่ มาเอานี่ไว้
สิหานบ่เบิ่งสิลองเบิ่ง
โอ้ตัวหัวหยุ่งใส่น้องเฮานี่
เด้
มาเอาสีดาไว้
ลองบ่เก่งนะ
หานอยู่บ่เด้ เอาสีดาไปให้หลาน เฮ้ย เอ้ยนี่นี่นี่ <laughs> เอามาฮุบข่าวบ่เจ้าก็ได้ฮะ เฮ้ย นี่ เฮ้ย
ยาก่อน
สีดาใหญ่นี่
ยาไง
สีดาใหญ่ อ้า
ไอ้ทำไมไม่ต้องให้เอานี่ขอบใจ
ให้แม่เอาสั่น
บ่เอา อยากได้เพียง หืม
เพิ่นนอนบ่อิ่มบ่เนาะ
นอนน้อยเดียว
เออสงสัยแต่เถื่อยุ่มยุ่มยุ่ม
ข้าวอย่า ข้าวอย่าบุกไปคนขาวน้ำผอม
เอ้ย
ขอบใจนะลูกขอบใจเด้อ
ได้ยินแต่เสียงรถ นางเป้บ่นะฮะ โอ้ <laughs> ปีนี้ได้มาฮุบข่าวเลยนางเป้นะ เอามาให้หลานเนาะ ลูกของผู้ใหญ่บ้านพี่น้องกันน่ะ ว่าสิเอาสีดำกินส้มสิได้ปั่นบ่มื้อนี้ฮะ ถ้าเบิ่งรถมาก่อน เฮาก็บ่อยากปะได้คืมเลยเนาะ ถ้าเบิ่งตัวจริงบ่ ข้าวเฮาบ่ได้หลาย คันว่าปั่นก็สิขึ้นไปซื้อกระเป๋า <laughs> ได้ปั่นเลยก็ดีเนาะมื้อนี้เนาะ ทางมาลุ้นนำกันเด้อพี่น้องถ้าว่าได้ปั่นแท้ก็สิได้ลุ้นคลิปต่อไปเนาะ น้องปลื้มถ่ายคลิปมาโดนแล้วน้องปลื้มก็สิเฮ็ดเป็น2คลิปเด้อทุกคนเด้อ
มาไปลงมาปั่นของซุมนี่
เจ้าว่าแม่น เพื่อฮอดเฮาสิฮอด5โมงบ่
มันก็สิปั่นคือกันนั่น
แม่น เอ้าถ้าลุ้นต่อไปเนาะพี่น้อง
คันเขาแก่ก็สิประมาณเที่ยวเดียวเขาเนาะ
คลิปต่อไปเนาะ เที่ยวเดียวเขาเฮานะ
เขาเปลือก
เขาปีกานี่แก3เที่ยว รุ่นรุ่นรุ่น